สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้ฮะอยู่ที่แอดสิบเก้านะ
ใช่ค่ะ
มีคำถามมาถามครับ เขาถามว่าสอบถามหน่อยค่ะอาจารย์ว่าถ้าเราได้รับบิลอะไหล่แอร์และค่าบริการเปลี่ยนอะไหล่ในวงเล็บออกบิลเดียวกับแยกรายการ คือมีหนึ่งบิลแต่แยกบรรทัดนะ น่าจะอย่างนั้น เราจะหักหน้าที่จ่ายเฉพาะค่าแรงได้ไหมคะ กรณีที่เราเป็นร้านค้า บุคคลธรรมดาแบบขายปลีกอะไม่ได้เป็นนิติบุคคลอะ
อื
เราไปจ่ายเงิน
มค่ะตรงนี้ขอตอบเป็นสองมุมเลยได้ไหมคะ <laughs> นะคะก็คือว่ากรณีที่เราเป็นบุคคลธรรมดาแล้วเราจ่ายเงินค่าซ่อมแอร์แล้วกันแล้วมีการเปลี่ยนอะไหล่นะคะ
อืม อืม อืม
แบบนี้นะคะเวลาที่บุคคลธรรมดาจ่ายเงินไม่ต้องหักภาษีณที่จ่ายค่ะ
กฎหมายไม่ได้บังคับนะ
กฎหมายไม่ให้หักค่ะ
อืม
ค่ะทีนี้ถัดมานะคะถ้าสมมุติว่ากลับกันบ้างตัวเราเองเนี่ยเป็นร้านค้าบุคคลธรรมดาเป็นผู้ที่ขายอะไหล่แอร์อย่างเดียวแล้วก็อาจจะมีการรับซ่อมบ้างนะคะ
อืม
เคสนี้นะคะเวลาที่บริษัทจ่ายเงินให้เราเขาจะหักภาษีในที่จ่ายเราไหมนะคะ
อืม
หักนะคะซึ่งจะหักเท่าไหร่นั้นคือหัก สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดอะไรอาจจะมาดูนะคะว่า สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าแรงหรือโดยรวมทั้งค่าของและค่าแรงต้องแยกเป็นประเด็นนะคะหากบริษัทเขาซื้ออะไหล่จากเราอย่างเดียวนะคะแบบนี้ไม่ต้องหักภาษีในที่จ่ายค่ะแต่ถ้าตัวบริษัทเองเนี่ยเขาต้องการซ่อมแอร์แล้วเราเอาอะไหล่ที่มีไว้ขายนะคะไปติดตั้งให้กับเขาแล้วก็มีค่าแรงอีกนิดหน่อย
อืม อืม
ไม่ว่าจะแยกบิลหรือแยกบรรทัดก็แล้วแต่แบบนี้ต้องหักภาษีณที่จ่ายทั้งค่าของและก็ค่าแรงรวมเลยนะคะ